สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันเช่นเคยค่ะกับร้านทอเจริญแทรกเตอร์นะคะ หรือว่า บี วาย ช่างไทยวาปีนะคะอ่ะหนูไม่ได้ลงคลิปนานเนาะห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยนะคะ ช่วงนี้ติดเกี่ยวข้าวนะคะ พากันเกี่ยวข้าวเสร็จยังคะลูกค้าทุกคนเลย เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มาดูรถไถได้นะคะ วันนี้หนูจะมารีวิวรถไถ L สามหกศูนย์แปด SP นะคะ ลูกค้า รถคันนี้เนี่ยสีเดิมทั้งคันนะคะ ยางดีสี่เส้น ยางสี่เส้นนี่ ออกจากศูนย์ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ ลูกค้า ตรงคานนี่สีเดิมเลย สีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังไม่เคยทำสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังนะคะ ลูกค้าดูได้นะคะว่ารถมันสวยมาก ชั่วโมงการทำงานก็น้อยนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเองนะคะ หนึ่งพันสิบเอ็ดนะคะ คลัตช์ยังไม่เคยตัดนะคะ ลูกค้า คลัตช์ยังไม่เคยตัด เกียร์ก็ยังไม่เคยแกะนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีซิลไม่เคยแกะนะคะ ลูกมงลูกหมาก รถเดิมมากค่ะ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟังอีกครั้งนะคะ ลูกค้า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์เอาไปเลย สามชิ้น อุปกรณ์ได้โรตารี่ ใบดันดิน แล้วก็ผานพรวนค่ะ โรตารี่เนี่ยใบเต็ม เดี๋ยวมีช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ โรตารี่ ราคานี้ต่อรองได้ค่ะลูกค้า ส่งฟรีไปเลย สามร้อย กิโลค่ะ รถไม่เคยเก็บสีทำสีนะคะ สีสวยมาก เดี๋ยวถ้าล้างออกจะสวยกว่านี้ เพราะว่าหนูไม่มีเวลาล้าง <laughs> พอดีช่วงนี้ก็อยากทำคลิปด้วย ตรงนี้เห็นไหม ตรงรอยปงรอยปะอะไรเนี่ยแทบไม่มีรอยเลย เพราะว่า เพราะว่าใช้มือเดียวนะคะ ลูกค้า เป็นรถไม่เคยรับจ้างเลย เจ้าของเก่าเขาใช้แค่นาตัวเองค่ะ ไถแค่นาตัวเอง ทำดันดินดันอะไรของตัวเองนะคะ ไม่เคยรับจ้างเลย ทำเสร็จของตัวเองก็คือจอดไว้นะคะ รถสวยมาก โรตารี่ใบเต็มเลยค่ะ โรตารี่ใบเต็ม โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ใบเต็มนะคะ ลูกค้า สามชิ้นไปเลย อยู่ในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาต่อรองได้ เดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ ตอนนี้ช่างก็กำลังทดลองรถ แอล สามหกศูนย์แปด ให้ดูนะคะ ทดลองการขับเคลื่อนการทำงานนะคะว่าใช้ได้ทั้งสี่ล้อไหม หรือว่าเป็นโฟร์วินใช้ได้ไหม ใช้ได้ปกติไหมนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ราคานี้รวมเช็คพร้อมใช้งานจะเช็คให้ทุกอย่างนะคะ การขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ว่าจะเป็นลูกมงลูกหมากนะคะ หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองไฮโดรลงโดลิกนะคะ เช็คให้หมดเต็มร้อยเลย โรตาลงโรตารี่เราก็ทำให้ค่ะลูกค้า สนใจติดต่อหรือโทรมาได้เลยนะคะหรือถ้าลูกค้าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ inbox อยู่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือว่าจะอยากมาดูรถก็โทรสอบถามหนูก่อนได้นะคะ ว่ารถอยู่จังหวัดอะไร อยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ รถอยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะลูกค้า สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ